ภาวะเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเอง เมื่อความทะเยอทะยานกลายเป็นโซ่ตรวน ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด เราทุกคนต่างถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และทะเยอทะยาน คือหนทางสู่ความสำเร็จและชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ในขณะที่โลกภายนอกดูเหมือนจะเชิดชูความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้คนจำนวนไม่น้อย กลับต้องเผชิญกับภัยเงียบที่ร้ายแรงนั่นคือ ภาวะเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเอง ซึ่งไม่ใช่แค่ความเหนื่อยจากการทำงานหนัก แต่เป็นความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ที่เกิดจากการแบกรับแรงกดดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นก็คือแรงกดดันที่เราสร้างขึ้นมาเอง ภาวะนี้คือการที่จิตใจของเราเหมือนกับวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ก็ไม่เคยพอใจกับตนเองเลย เรากำหนดมาตรฐานที่สูงลิบลิ่วกับตนเอง และเมื่อทำไม่สำเร็จตามที่คาดหวัง ก็จะรู้สึกผิดและหมดกำลังใจ ภาวะนี้เป็นภัยเงียบที่ร้ายแรง เพราะมันทำให้เราไม่สามารถชื่นชมความสำเร็จในปัจจุบัน และไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข บทความนี้จะเจาะลึกถึงสาเหตุ อาการและแนวทางในการรับมือกับภาวะนี้ เพื่อช่วยให้ผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้าภายใน สามารถปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความคาดหวัง และค้นพบความสุขที่แท้จริงกลับคืนมา ทำไมเราถึงเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเอง การที่เราสร้างความคาดหวังที่สูงเกินจริงให้กับตนเองนั้น มีรากฐานมาจากหลายปัจจัย ค่านิยมของสังคม สังคมยกย่องผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การทำงาน หรือว่าการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบทำให้เราเชื่อว่าเราต้องมีคุณสมบัติเหล่านั้น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับ ความไม่มั่นคงภายใน เรามักจะผูกคุณค่าในตัวเอง หรือว่า self worth กับความสำเร็จที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ เมื่อเราทำได้ไม่ดีพอ เราก็จะรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่า ประสบการณ์ในวัยเด็ก หากในวัยเด็กต้องเผชิญกับการถูกคาดหวังจากผู้ปกครอง หรือการไม่ได้รับการยอมรับจากความผิดพลาด อาจจะทำให้เราโตขึ้นมาเป็นคนที่ต้องตั้งมาตรฐานที่สูงลิบลิ่วปกตนเอง เพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับ การเปรียบเทียบกับผู้อื่น ในยุคของสื่อสังคมออนไลน์ เราถูกบองบาดด้วยภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา การเปรียบเทียบนี้ทำให้เราสร้างความคาดหวังที่ไม่อยู่จริงให้กับตนเอง อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับภาวะนี้ หากคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเผชิญกับภาวะเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเอง ไม่เคยพอใจกับตนเอง ไม่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน คุณก็ไม่เคยพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ และมักจะมองหาข้อผิดพลาดอยู่เสมอ ผัดวันประกันพรุ่ง หรือว่า procrastination คุณอาจจะเลื่อนการทำสิ่งสำคัญออกไปเรื่อยๆ เพราะกลัวว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความวิตกกังวลและภาวะหมดไฟ คุณรู้สึกวิตกกังวลและเครียดอยู่ตลอดเวลา และอาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟในที่สุด เพราะการต้องวิ่งตามความคาดหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั้นทำให้คุณไม่มีพลังงานเหลือ ไม่สามารถมีความสุขได้ในปัจจุบัน คุณไม่สามารถมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆในชีวิตได้ เพราะจิตใจของคุณจดจ่ออยู่แต่กับเป้าหมายที่ยังมาไม่ถึง รู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า เมื่อทำได้ไม่ดีพอตามที่คาดหวัง คุณจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่าและล้มเหลว หงุดหงิดง่าย คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจในตนเองอยู่เสมอ พอรู้สึกว่าตนเองได้ทำได้ไม่ดีพอ แนวทางในการปลดปล่อยตนเองจากความคาดหวัง การปลดปล่อยตนเองจากภาวะเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเอง ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและทัศนคติอย่างจริงจัง ทำความเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ความสุขคือการเดินทาง จงเปลี่ยนมุมมอง จากที่คิดว่าความสุขคือจุดหมายปลายทางของการบรรลุเป้าหมาย มาเป็นการชื่นชมความสุขที่เกิดขึ้นในทุกขณะที่คุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมาย เปรียบเทียบกับตนเอง จงเลิกเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แต่ให้เปรียบเทียบกับตัวคุณเองในวันวาน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นพัฒนาการของตนเองและรู้สึกภูมิใจในตนเองได้ ตั้งเป้าหมายที่สมเหตุสมผลและยืดหยุ่น เปลี่ยนจากต้องเป็นอยาก จงเปลี่ยนคำว่าฉันต้องทำสิ่งนี้เป็นฉันอยากทำสิ่งนี้ เพราะการทำสิ่งที่เราอยากจะทำจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจที่ยั่งยืนมากกว่า อนุญาตให้ตนเองทำผิดพลาด จงยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเป็นเรื่องที่ปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน การให้อภัยตนเองเมื่อทำผิดพลาด จะช่วยลดแรงกดดันในตัวคุณได้ ฝึกการดูแลตนเอง ให้เวลาตนเองได้พักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับให้เพียงพอ หรือว่าการทำกิจกรรมที่คุณรัก และช่วยให้คุณผ่อนคลาย ฝึกความเมตตาต่อตนเอง จงปฏิบัติต่อตนเองเหมือนกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เมื่อคุณทำได้ไม่ดีพอ จงปลอบใจตนเองแทนที่จะกล่าวโทษตนเอง ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ปรึกษาจิตแพทย์หรือนักบำบัด หากคุณรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถรับมือกับภาวะนี้ได้เพียงลำพัง การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่สำคัญ และไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ทำความเข้าใจตนเอง การพูดคุยกับนักบำบัด จะช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจถึงรากเหง้าของความคาดหวังที่สูงเกินจริง และหาวิธีการที่เหมาะสมในการรับมือกับมัน บทสรุป อิสรภาพที่แท้จริงคือการเป็นตัวเอง ภาวะเหนื่อยจากความคาดหวังของตนเองไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันเป็นผลพวงจากความคาดหวังของสังคม และการที่คุณไม่สามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองได้ การปลดปล่อยตนเองจากโซ่ตรวนแห่งความคาดหวังนี้ เป็นก้าวสำคัญสู่การมีชีวิตที่สงบและมีความสุขอย่างยั่งยืน จงเริ่มต้นการเดินทางนี้ตั้งแต่วันนี้ เพราะชีวิตไม่ได้มีไว้แค่เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่มีไว้เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตและรู้สึกถึงมันในทุกขณะ และเมื่อคุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว คุณจะพบว่าความสุขที่คุณตามหามาตลอดนั้น ไม่ได้อยู่ไกลออกไปเลย คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยตนเองจากความคาดหวังของตนเองแล้วหรือยัง